สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกแปด คือเก่านะคะแม่เพ่นกะกลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปที่สองเนาะก็จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของห้าสำนักด้วยกันนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกทุกสำนักคือเก่าในเด้อจ้ะสำหรับแม่เพนขอคนละไลค์คนละแชร์แม่เพนก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ วันนี้แม่เพนจะมีแนวทางฮานอยรวมฮานอยแยกนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องไปหมดแล้วเนาะคลิปต่อไปแม่เพนจะนำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยของสามสำนักด้วยกันก็คือของตาปากน้ำโพเขาฝากมาของหลวงตานะคะ วิ่งรูดแม่นๆนะคะ เอฟ ซี เข้าไปดูติดตามได้เป็นคลิปต่อไปนะคะแม่เพนจะเอามานำเสนอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเพื่อว่ามีตัวใดถูกตาต้องใจแล้วเอาไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเนาะเพิ่นปล่อยแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ แต่ว่าแม่เพ็ญเมื่อวานนี้แม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้เพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ลงทั้งลาวและฮานอยนะคะ มันมีหลายคลิปแม่เพ็ญก็เลยเอาไว้ลงมื้อนี้นะคะมื้อนี้ก็จะเป็นสามคลิปให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาแนวทางไปพิจารณากันนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งผลงานแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของห้าสำนักเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะแล้วค่อยไปเอาตัวเลขแนวทางของมือนี้กันต่อเด้อจ้าสำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกสามสามห้าล่างออกหกสามส่วนฮานอยปกติบนออกเก้าสองหนึ่งล่างออกเก้าแปดแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี บนออกสามสามหนึ่งล่างออกหกเก้านะคะ มาเบิ่งผลงานของเขาฝากมาสำหรับฮานอยแยก วิ่งลูดมาหนึ่งฮานอยนะคะ มาฮานอย วี ไอ พี เนาะแต่ว่าจับคู่ให้โบเข่านะคะ ส่วนของตาปากน้ำโพวิ่งลูดบนล่างทั้งสามฮานอยมาหมดเลยเนาะนอยพิเศษก็มาปกติก็มาและ วี ไอ พี ก็มา ส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือสามหนึ่งเข้าตรงๆบนของฮานอย วี ไอ พี นั่นเองนะคะ ของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้วิ่งลูดหกเม็ดเดียวนะคะหกมาเนาะจับคู่เข้าก็คือหกสามตรงๆล่างของนอยพิเศษหนึ่งฮานอย ส่วนของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้วิ่งลูดสี่กับศูนย์นะคะ หลุดค่ะบอเข่าเด้อจ้ะเนาะนี่ค่ะ เอ่อเมื่อวานนี้มี เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นว่าโทรหาแม่ลิ้วบ่รับสายนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะโทรถามเพิ่นอีกเทื่อนึงนะคะ เบอร์โทรผิดหรือถูกเนาะเนาะบ่เห็นเพิ่นรับสาย ส่วนของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้วิ่งลูดมาทั้งสองตัวจับคู่เข้าสองฮานอยนะคะ แล้วก็เด้งบนล่างฮานอย วี ไอ พี เนาะนี่ค่ะ มาที่สามหกเลขออกหกสามล่างของนอยพิเศษหนึ่งฮานอย แล้วก็มาที่สามหนึ่งบนของนอย วี ไอ พี และหกเก้าล่างของนอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี เข้าตรงๆทั้ง บนและล่างนะคะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดเมื่อวานนี้ให้วิ่งลูดเก้ากับศูนย์ เก้ามาสองฮานอย แต่ว่าจับคู่ให้โบเข่าเนาะคนจับคู่ให้ต่ำเลขออกสูงเนาะเมื่อวานนี้ อ่ะ ได้แล้วเขามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ห้าวันนี้กันต่อเลยเนาะมาเอาของแม่ลิ้วกันก่อนสำหรับแนวทางของแม่ลิ้วพารวย แนวทางฮานอยรวมวันนี้ให้วิ่งลูดเก้ากับหกนะคะ ชุดเน้นสองตัวมีเก้าหก เก้าหนึ่ง หกสอง ห้าสี่ ห้าหนึ่ง แล้วก็ชุดรองมีหกสี่ สามสี่ และเก้าสามนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของแม่ลิ้ววันนี้ สำหรับเมื่อวานนี้ของแม่หลุดนะคะ ทั้งตัววิ่งตัวลูดและตัวจับคู่หลุดหมดเนาะค่ะ วันนี้แม่ให้มาใหม่แล้ววิ่งลูดบนล่างเก้ากับหกชุดเน้นสองตัวมีเก้าหก เก้าหนึ่ง หกสอง ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ชุดรองมีหกสี่ สามสี่ และก็เก้าสามนะคะ อ่า มาต่อที่ของสุดใจพารวยสำหรับของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเก้าเม็ดเดียว จับคู่เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ แล้วก็สองหก สองห้า และสองสี่นะคะ ของสุดใจพารวยวันนี้ ส่วนเมื่อวาน สุดใจพารวย ให้มาวิ่งลูดหกเม็ดเดียวนะคะหกมาเลยมาน้อยแรกเนาะจับคู่เข้าที่หกสามตรงๆล่างของนอยพิเศษค่ะสำหรับวันนี้สุดใจพารวยวิ่งลูดเก้าเม็ดเดียว จับคู่เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ สองหก สองห้า และสองสี่นะคะ อ่ะแคปหน้าจอของสุดใจพารวยแล้วก็ของแม่ลิ้วพารวย วิ่งเก้าตรงกันนะคะ เอฟ ซี เนาะเก้ามาตรงกันค่ะ จับคู่ก็ตรงกันที่เก้าหก เนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะแคปหน้าจอได้แล้วไปต่อเด้อจ้ะ มาต่อที่ของพ่อหมอดูเลขเด็ดสำหรับแนวทางฮานอยรวมของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาหกกับเจ็ดจับคู่ชุดสองตัวบนล่างมีหกหนึ่ง หกสอง หกสามแล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองและเจ็ดสามนะคะ ของเมื่อวานนี้หมอดูเลขเด็ดเพิ่นให้มาค่ะวิ่งลูดมาที่เก้านะคะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าเนาะเบอร์โทรติดต่อผู้ใดอยากจะติดต่อสอบถาม โดยตรงเนาะค่ะเรื่องแนวทางต่างๆก็ให้ติดต่อหาพ่อได้เบอร์ศูนย์ แปด สี่ หก สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะคะ ส่วนแนวทางวันนี้พ่อให้วิ่งลูดหกกับเจ็ดบนล่างจับคู่ชุดสองตัวมีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองและเจ็ดสามค่ะ อ่ะมาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ สำหรับแนวทางฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่างมาหนึ่งกับสี่จับคู่ชุดสองตัวมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเก้า สี่สอง สี่สาม สี่สี่และสี่เก้านะคะ สำหรับผลงานของตาเมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยนะคะเด้งบนล่างนอยสุดท้ายนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะวิ่งลูดก็เข้าทั้งสองตัว สำหรับวันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างมาหนึ่งกับสี่จับคู่ชุดสองตัวมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้าแล้วก็สี่สอง สี่สาม สี่สี่และสี่เก้านั่นเองค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอฮานอยรวมหมอดูเลขเด็ดและตาปากน้ำโพนะคะ อ่ะโอเคนะคะ เอฟ ซี ไปต่อนะคะ มาเอาฮานอยแยกนะคะสำหรับแนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ วันนี้นอยพิเศษตาให้ลูดที่หนึ่งกับสี่บนล่างจับคู่ชุดสองตัวมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง สี่สี่ชุดสามตัวบนหนึ่งสี่สี่แล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งนะคะส่วนฮานอยปกติให้ลูดที่หนึ่งกับสี่เหมือนกันเนาะบนล่างจับคู่ชุดสองตัวมีหนึ่งเก้า หนึ่งสอง สี่เก้า สี่สองชุดสามตัวบนหนึ่งสี่สองแล้วก็หนึ่งสี่เก้า มาต่อฮานอย วี ไอ พี ให้ลูดเจ็ดกับศูนย์บนล่างจับคู่ชุดสองตัวเจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ชุดสามตัวบนเจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะของตาก็ให้มาวิ่งลูดเข้าทั้งสามฮานอยนะคะ จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือมาที่สามหนึ่งนอย วี ไอ พี เข้าตรงๆนะคะ สำหรับวันนี้ของตาก็ได้ไปแล้วเนาะนี่ค่ะ อ่ะมาต่อสุดท้ายท้ายสุดของเขาฝากมาสำหรับฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้นอยพิเศษให้รูดศูนย์กับหนึ่งบนล่างจับคู่ชุดสองตัวมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่งนะคะ เอาศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์นะคะ เอฟ ซี ชุดสามตัวบนศูนย์ หนึ่ง หนึ่งเอาเว้าผิดตัวนี้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แม่นบอกไม่เพิ่นเขียนผิด แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ เนาะ น่าจะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ข้างบนเนาะชุดแรก แต่ว่าไปเขียนศูนย์หนึ่งศูนย์ มันต้องเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะถึงจะถูกเด้อจ้ะแล้วก็ข้างล่างอีกคู่หนึ่งก็เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ถูกแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยว แม่เพ่นเบิ่งให้อีกเทื่อนึงเนาะส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ศูนย์กับหนึ่ง เหมือนกันบนล่างจับคู่ชุดสองตัวมีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สามชุดสามตัวบนศูนย์ หนึ่ง สามแล้วก็ หนึ่งศูนย์สอง ฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่หกกับเจ็ดบนล่างจับคู่ชุดสองตัวหก สอง หก สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม ชุดสามตัวบนหก เจ็ด สามแล้วก็หกแล้วก็เจ็ด หก สองนะคะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดให้มา เข้าฮานอยเดียวเนาะค่ะก็คือมาฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่กับบอเข้านะคะวันนี้ก็ได้มาแล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทั้งผู้ให้และผู้รับจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะได้รับแต่สิ่งดีๆค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ